สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ฟังท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชม การ ล้างเพื่อจะทาสีหลังคาอาคารเรียนเกาะแก้วนะครับ โดยดำริของพระครูเวรุวันกิจจานุกิจนะครับ รองเจ้าวาด วัดเกาะแก้วเวรุวันเจ้าคณะตำบล ดงน้อยอำเภอละสารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้หลังจากที่ทางเกาะแก้วเวรุวันนั้นได้ พัฒนาปรับปรุงหลังคา ฝาพื้นโครงสร้างทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว หลังนี้จะเป็นหลังสุดท้ายที่จะพัฒนาไปพร้อมกันคือ การล้างทาสีหลังคาใหม่ซึ่งดูสภาพของหลังคานะครับ จะเป็นสีดำขึ้นลาซึ่งด้านหลังนู้นจะเป็นสีฟ้านะครับที่โผล่พ้นขึ้นมานะครับ แล้วก็หลังคาโดมหลังนี้ก็ ก็เพิ่งจะเสร็จใช้งานได้หนึ่งปีกว่าๆนะครับ โดย ต้นทุนแรกเลยก็คือ สมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับ วัด ที่กรุงเทพนะครับ ชื่อว่าวัดไตรมิตรนะครับ ก็วันนี้นะครับทางคณะช่างก็ได้ผูกนั่งร้านนะครับตั้งแต่พื้นขึ้นไป เพื่อให้สะดวกในการขึ้นลงทำความสะอาด แล้วจากนั้นก็จะลำเลียงทาสีกันไป ครับตอนนี้ก็ลากสายยางครับลากสายยางจากข้างล่าง ครับ จากทุกๆจุดนะครับขึ้นไปเพื่อจะไปล้าง บนหลังคานั้นก็จะมี ช่างนะครับช่วยกันเอาแปรงขัดถู ล้างเชื้อราล้างดิน ล้างฝุ่นทั้งหลายออกจากบนหลังคานะครับ จากสีดำๆนี้นะครับ ก็จะไปดูเห็นเป็นสีขาวๆทางด้านซีกโน้นนะครับที่ล้างแล้ว สะอาดขึ้นนะครับเป็นสีขาว ครับต้องทำนั่งร้านนะครับอยู่เหนือของหลังคา ไม่งั้นหลังคาจะ ไม่มีที่จะยืนนะครับไม่มีที่จะยืนทำงาน ก็เอานั่งร้านนั่นแหละเป็นที่นั่งทำงานนะครับ ล้างหลังคาแล้วก็ทาสี ครับฝ่ายลำเลียงน้ำขึ้นไปก็ลำเลียงนะครับดูแลสายน้ำ ข้างบนก็ ขัดกันไปนะครับใช้แปรง ทั้งมีด้ามและไม่มีด้ามนะ พระอาจารย์เล็กนี่มาแต่เช้าเลยครับทุกเช้า ก็เจ็ดโมงเช้าก็จะมาถึงโรงเรียนแล้ว เขาบอกว่าต้องทำให้พระครูเวฬุวัน ชื่นใจเพราะว่าพระครูมีความตั้งใจดี ครับฤดูร้อนอย่างนี้นะครับก็สแลมก็จะช่วยให้ช่างคลายร้อนไปได้บ้างนะครับ อยู่บนหลังคา แดดส่องมานี่ไอร้อนมันขึ้นวุบวับวุบวับไปหมด ตอนนี้ก็จะค่อยยังชั่วนะครับ มีสแลมช่วย ครับถ้าทาสี สดสวยทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะมาดูภายนอกก็จะเห็นว่า ทุกหลังนะครับสีสันสวยสดงดงาม โดยเฉพาะนะครับถ้ามองไปทางวัดก็เหมือนกันนะครับสีสวยสดงดงาม วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ ขอยุติการพูดคุยประจำวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ